จะเพื่อนๆ กับบรรยากาศเนาะจ้ะ สามสิบห้าองศานะคะอยู่บ้านก็ฮ้อนจ้ะ เลยปั่นจักรยานออกป่านะคะ เหมือนเดิมนะคะมาส่องดูว่ามีเห็ดหยังออกเนาะจ้ะเพื่อนๆกับอ่า วัคซีน ต้านโควิด น้อยทีนเนาะจ้ะเข็มที่สอง มือนี้เป็นวันที่สามที่น้ำฉีดมานะคะ โดยส่วนตัว น้ำกระซิ่วๆจ้ะเพื่อนๆไปจ้ะปั่นไปต่อนะคะถ้าพอเห็ดแล้วน้ำจะเอาเห็ดหรือว่าจะพอหยังเขาจะมาเบิ่งน้ำกันจ้ะ จะเพื่อนๆมาในป่าเขามาในป่าแล้วนะคะ อากาศร้อนนะคะ ฝนตก ฝนตกมากกะแห้งๆจ้ะเพื่อนๆเห็ดยังบ่ทันเห็นพอดอกอยู่จ้ะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นผักอ่าเป็นผลไม้ป่าคือกันเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ น้ำเห็นเพิ่นอ่า เขียวเป็นพุ่มนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัว น้ำยังบ่ทันเคยเก็บไปกินนะคะ นี่จ้ะ เป็นผู้อายุนะคะเดี๋ยวด้วยจ้ะเพื่อนๆนี่ค่ะ น้ำบ่ฮู้ว่า ทางอ่าประเทศอื่นๆเพิ่นกินกันบ่เนาะจ้ะเนาะผู้ใด ฮู้จักก็เขียนมาใต้คอมเมนต์ด้วยจ้ะ เคยเบิ่งในคลิปบางท่านเพิ่นเคย เก็บไปกินเพิ่นว่ามันคล้ายๆกับหน่วยบักแข่งนะคะ แต่ว่าน้ำอยู่เยอรมนีน้ำยังบ่ทันเคยเก็บนะคะแค่พานละกะไทย เรียนรู้ไปน้ำกันจ้ะผู้ใดฮู้เขียนมาใต้คอมเมนต์ด้วยจ้ะเด้อ ไปจับไปต่อจ้ะว่าจะพอเฮ็ดบ่นะคะ จะเพื่อนๆย่างปั่นจักรยานเมื่อยว่าสันจ้ะ บ่พอเฮ็ดพอดอกนะคะแต่มาเจอ สตรอเบอรี่ป่านะคะ ฝนตกมาแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆโมเมนต์มือนี้เลยค่ะสามสี่มือที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้กับป้าแห้งๆนะคะ แต่น้ำกะอยากออกมาปั่นจักรยานจ้ะ เพราะว่าหลังจากฉีดวัคซีนมาเข็มที่สองเนาะจ้ะเนาะ คือน้ำเบาตั้งแต่อ่า เริ่มแรกนะจ๊ะ เข็มที่สองน้ำมีอาการหยังบอจังสีเนาะจ้ะเพื่อนๆที่อยู่บ้านอยู่บ้านสิอยู่บ้านเฮาหรืออยู่ อ่าฝั่งยุโรปเนาะจ้ะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะจ้ะเนาะหรืออยู่ฝั่งกัมพูชานะคะ คอมเมนต์มา ถามไทยกันเด้อจ้ะเด้อว่า รับวัคซีนแล้วมีอาการข้างเคียงหยังบอนะคะ โดยส่วนตัว น้ำฉีดของไบยอนเทคเด้อจ้ะ เข็มที่สองน้ำบอกบ่มีอาการ อีหยังนะคะ เข็มแรกจะมีอาการแบบว่า คือจังซิมีไข้หนาวๆคืออาการอ่า แต่บ่แห้งนะคะ แต่ว่าเข็มที่สองนี่รู้สึกว่า เฮ็ดงานบ้านละกะ ยามมื้อเช้ามาเนาะจ้ะมือที่สองนะคะบ่แม่นมือนี้นะคะน้ำกะไปลดน้ำพักได้อยู่นะคะ ก็รู้สึกว่า บ่บ่แพ้นะคะเพื่อนๆ เข้าป่านี่กะ นานี้มาต้องระวังในจักหน่อยนะคะ พวกไอ้เซกเกอร์เนาะค่ะเพราะว่ามันอากาศร้อนนะคะ เฮามาหอด เฮากลับหอดบ้านเสื้อผ้าที่ใส่นี่ฝ้าวถอดออกแล้วก็อาบน้ำเลยเด้อจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะน้ำเอาถุงมานำนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มา อัปเดตอ่าเหลื่อมตากับขอโทษด้วยจ้ะ วัคซีนที่น้ำฉีดเป็นอ่าของไบยอนเทคนะคะเพื่อนๆ บ้านเล่าบ้านเฮาหรือว่าทางอ่า ต่างประเทศเนาะค่ะเพื่อนๆที่ เล่น YouTube นะคะ แต่ละประเทศคอมเมนต์มาเด้อค่ะผู้ใดสีของอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ น้ำสีของไบยอนเทคอาการผลข้างเคียงหยังกับบ่มีนะคะ สั้นละค่ะเพื่อนๆรอปลาพ่อเดี๋ยวเว้าได้คุยกันนะคะแล้วก็มาอัปเดตอยู่แต่บ้านมันก็ ฮ้อนแล้วก็เซ็งเนาะจ้ะเนาะ เก็บสตรอเบอรี่ป่ากับอัปเดตอ่าวัคซีนเข็มที่สองอ่า มือที่สามเนาะจ้ะอาการปกติดีค่ะสู้ๆนะคะ เจอกันโอกาสหน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย